สวัสดีวันตรุษจีนครับผมวันนี้ตรงกับวันจ่ายฮะแล้วผมก็มาเล่นนี่ครับบาสยามเช้าที่นี่แหละครับสตรีมหาพฤกษ์กับกลุ่ม BANGKOK SENIOR ครับผม วันนี้มา late นิดหน่อยครับ มาถึงนี่เขาเล่นเกมแรกกันไปแล้ว คือเมื่อคืนแหงมาฮะ <laughs> มาถอนของออกก่อนนะจ๊ะ baby นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนี่ผมอย่างที่บอกไปตะกี้ครับผมมาถึงเนี่ย เขาเริ่มเกมแรกแล้วคือที่นี่จะมีกฎว่าเกมแรกจะเล่น25แต้มฮะ ผมมาตอนประมาณแต้มที่แบบ15 17 18อะไรประมาณเนี้ย ก็ ยังไม่ทันได้ทักทายผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเท่าไหร่ ก็ วันนี้วันตรุษจีนฮะเป็นวันจ่ายคือเมื่อวานผมก็มานะ วีคนี้ผมมาแบบ2วันเลยทั้งเสาร์และอาทิตย์เลยคือเมื่อวานเนี่ยผมก็มาแต่ว่าผมเล่นแป๊บเดียวฮะแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายก็วันนี้ เอาบรรยากาศบาสวันตรุษจีนมาฝากกันจ้า ก็ออกกำลังกายกันก่อน <laughs> อารมณ์นี้คือตรุษจีนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามดูอยู่หรือไม่ติดตามก็แล้วแต่ขออวยพรอวยชัยให้ครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงรวมถึงบรรดาพวกเฮีย ใน ชมรมด้วยครับในชมรม BANGKOK SENIOR ด้วยครับ ขอให้มีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อยู่ เป็นร่มโพล่มไทรให้ ทุกคน <laughs> พอผมมา เขาเรียกอะไร มารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่า เข้าใจชีวิตมากขึ้นครับว่าการที่เรามีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยมันสำคัญมากฮะเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะดีๆมันจะตามมาเองฮะถ้าเราสุขภาพแข็งแรงไว้ก่อน อารมณ์นี้ครับ ขอให้ เฮงๆรวยๆ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจหวังกันนะครับแล้วก็ อะไรดีๆขอให้คุณได้ประสบพบเจอหมดเลย <laughs> อารมณ์นี้แล้วกันครับ อย่างที่บอกไปครับเมื่อคืน แปดมาฮะเมา <laughs> วันนี้ก็เลยนั่นแหละมาเบิร์นออกหน่อย มาก็มาแบบมึนๆอื่นๆฮะอย่างช่วงนี้คือช่วงนั่งรอเนี่ยก็เลยมาถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากกันก่อนนะจ๊ะมาเจอพวกพี่ๆพวกอะไรเงี้ย พวกเฮียหลายๆท่านเงี้ย ก็คุยเล่นแซวกันนั่นแหละตามประสาฮะ ส่วนตัวผมว่ากิจกรรมวันนี้ในวันตรุษจีนนี่นะ ตอนแรกอะฟรีฮะคือวันนี้เข้าใจว่าโอเคเดี๋ยว บรรดาคนที่บ้านก็จะเตรียมของจัดไหว้กันใช่ไหมเราก็ไม่ต้องอยู่เกะกะ ไม่ต้องอยู่เกะกะที่บ้านเราเลยออกมาเล่นบาสก่อน แล้วก็คงจะกลับไปช่วยเท่าที่ช่วยงานที่บ้านเท่าที่เขาจะให้ช่วยหรือว่าไม่งั้นก็คงจะกลับไปพักอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีคุยกับว่าพี่ๆไว้ว่าวันนี้ผมอยู่ว่างนะผมอยู่ได้ ก็เขาก็แผนกันว่าก็ตามธรรมเนียมเดี๋ยวไปกินข้าวกันไปอะไรเงี้ยครับ ด้วยความที่นี่คือชมรมนี้เขาอยู่กันแบบพี่น้องฮะสนิทกัน แล้วก็ไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งกรุ๊ปอะไรกัน ก็ จังหวะว่างก็กินข้าว ผู้ใหญ่ก็แชร์ประสบการณ์กับเด็กๆอย่างเด็กน้อยอย่างพวกเราเนี่ย ผมว่ามันก็ ใช้คำว่าไงเป็นสังคมครับเป็นสังคมสังคมหนึ่งที่ดีครับ ผมในฐานะ น้องน้องน้อยใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าในเจนนี้เราเป็นเด็กจริงๆ <laughs> อยู่ข้างนอกเราเป็นผู้ใหญ่แต่อยู่ที่นี่เราเป็นเด็ก พอเข้ามาสัมผัสเราก็แบบ ชอบวัฒนธรรมนี้โดยส่วนตัวอยู่แล้วครับก็เลยแบบ นะ เวลาเราไปเจอน้องๆเราก็ส่งต่อวัฒนธรรมอย่างนี้เหมือนกันครับ ต่อยอดกันไปนะจ๊ะเบบี <laughs> อารมณ์นี้แหละ การเล่นวันนี้ก็ เนี่ยแหละวันนี้คนไม่เยอะมากครับ น่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่งติดกิจกรรมกันด้วยครับซื้อของไหว้เตรียมของอะไรเงี้ยแล้วก็ หลายๆท่านตามมาน่าจะเลทถ้าจะมาคือมาเลทเพราะว่ารถติดครับผมในเมืองนะ การเดินทางน่าจะลำบากนิดนึง ไม่ว่ากันตอนนี้ก็ให้พวกเขาเล่นรอกันไปก่อน <laughs> ส่วนตัวผมเองเนี่ย หลังจากไปแข่ง ไม่ใช่ดิ ช่วงหลังมานี้เลยดีกว่าใช้คำว่าช่วงหลังเลยมีหลายคนทักมาครับดูผมแข็งแรงขึ้นดูผมวิ่งดูผมกระโดดดูผมอะไรเงี้ยดูฟิตขึ้นดูอะไรเงี้ย ผมโคตรดีใจเลยฮะอย่างที่บอกไปข้างต้นอ่ะพอถ้าเราสุขภาพแข็งแรงอ่ะ แม่งดีอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ รับชมรับฟังอยู่ก็จะแบบก็คิดเหมือนกันแหละไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เงี้ย สุขภาพแข็งแรงแม่งดีที่สุดแล้ว จริงๆนะจ๊ะเบบี ตอนแรกจริงๆอ่ะไอตอนที่ทำคลิปเนี่ยผมทำคลิปเสร็จแล้วนะกลับมาผม ว่างๆไง ผมทำคลิปไปแล้วแต่ไอตอนใส่เสียงเนี่ย ผมใส่ไว้เมื่อคืน แต่ สุดท้ายลบออกครับลงใหม่ โอ้ มันไม่น่าฟังเลย <laughs> เมามาฮะ <laughs> อารมณ์นี้ เมาแล้วทำ รู้สึกเพี้ยนๆก็เลยมาลงเสียงมาในตอนเช้าวันจันทร์นี่แหละวันตรุษจีนนี่เลยฮะ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยเนี่ย ขึ้น มาทำให้มันเสร็จๆไปแค่นั้นเอง ไม่อยากค้างค้าง ก็เลย Happy New Year Happy New Year สำหรับ ปีใหม่จีนปีนี้ครับตรุษจีนฮะ ปีนี้ต้องเรียกอะไรปีม้าใช่ไหม นั่นแหละ ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะมากครับวันนี้ เพราะว่า ด้วยความที่ว่าพอเรามาถึงจังหวัดที่เราได้เล่นเราก็ลงมาเล่นวันนี้ผมก็เล่นค่อนข้างเยอะครับพอเล่นจนแบบ รู้สึกตัวว่าควรจะพักก็พักเลยก็ออกมานั่งพักแต่ตอนช่วงที่นั่งพักก็ ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายฮะ ช่วงหลังอย่างนี้คือคนจะมาเยอะขึ้นฮะ พวกเฮียหลายๆท่านก็เริ่มตามมากัน ก็ดีฮะมาสลับกันพอดี <laughs> สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับทุกท่านเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนเลย เสร็จจากเนี่ยระหว่างที่นั่งพอเล่นเสร็จนะก็แบบ ผมก็นั่งเชียร์นั่งคุยนั่งเมาส์มอยอะไรเงี้ย ก็เนี่ยเป็นเหตุว่าลืมถ่ายด้วยคือหลายๆท่านที่แบบ ตามมาเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ถ่ายอะไรด้วยมากครับ ช่วงหลังผม มาเล่นที่นี่ผมจะ ถ้ามีจังหวะได้มาเนี่ยผมจะติดว่า เอาโทรศัพท์นี่แหละ ถ่ายภาพ แต่ผมจะใช้เขาเรียกโหมดโปรฮะ โหมดโปรแล้วปรับแต่งภาพเอาอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่ายเป็นภาพนิ่งเก็บแต่วันนี้ลืมนะวันนี้ไม่ได้ทำ ไม่มีจังหวะทำด้วย ก็เลย เป็นเก็บบรรยากาศมาฝากกันเนี่ย ระหว่างที่เล่นๆอยู่เนี่ยแล้วดูพวกเฮียเขาเล่นกันเนี่ยผมก็เฮ้ยไหนๆวันนี้ว่างแล้วว่ะ แล้ววันนี้ลูกพี่ผมมาพี่จุ้ยมา ห่างเหินกันไปนานนะเพราะว่า ช่วงหลังติดภารกิจเยอะคือโทรคุยกันบ่อยครับแต่ว่าไม่ค่อย ได้ปาร์ตี้กัน ก็เลยว่าเดี๋ยวชวนแกกินข้าวกะว่าจะชวนพี่จุ้ยกินข้าวนั่งกินข้าวแล้วการชวนพี่จุ้ยไม่ได้ชวนพี่จุ้ยคนเดียวอยู่แล้วฮะ มายกแก๊งแน่นอน <laughs> ก็เลยคิดแผนว่าวันนี้แม่งน่าจะยาวครับ <laughs> อารมณ์นี้ คือเล่นบาสเช้าแต่กลับบ้านเย็นน่ะเอาประมาณนี้แล้วกัน คิดไว้นะ อารมณ์นี้แน่ๆ นี่แหละ โอ้วันนี้ว่าแบบ ไม่ใช่ ที่มากันเนี่ยไม่ใช่สมาชิกหน้าใหม่นะเป็นสมาชิกหน้าเก่าที่ไม่ค่อยได้มาฮะแล้ว return <laughs> ดีใจดีใจครับที่มากัน เยอะๆสนุกด้วยกันมาเล่นด้วยกัน happy ด้วยกันเงี้ย เล่นเฮฮากันตามภาษาแหละออกกำลังกายครับสุขภาพสุขภาพนี่ วันนี้สนามอาจจะดูแบบ เงียบเหงาหน่อย ขาดสีสันประจำสนามก็คือพี่โสกับพี่ตีครับ แกก็ติดซื้อของไหว้ติดเตรียมจัดไหว้ก็เลยไม่ได้มา ทุกทีจะมีเสียง พูดคุยบรรยากาศสังสรรค์เฮฮาในสนาม วันนี้ ก็เฮฮาแต่ว่าไม่ดัง เฮฮากันแบบเบาๆ <laughs> อารมณ์นี้ฮะ นั่นแหละ เนี่ยจน นี่น่าจะเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วฮะ ผมก็นั่งอยู่จนเลิกอะนั่งคุยกันกับพวกเฮียเขาแหละ นั่งเฮฮากันตามภาษา หลายๆท่านก็คือด้วยอากาศร้อนนะครับใช่วันนี้อากาศร้อนหลายๆท่านก็คือเล่นจนเล่นไม่ไหวอ่ะ อย่างตัวผมเองก็เช่นกันฮะคือ ผมเล่นจนรู้สึกว่า ได้เหงื่อละพอได้เหงื่อแล้วผมนั่งพักเลยผมไม่เล่นละคือไม่ได้กลัวเจ็บกลัวอะไรหรอกผมว่า ขี้เกียจลงอ่ะ <laughs> ขี้เกียจเล่น อารมณ์นั้นก็เลย พักแล้วให้ท่านอื่นเขาเล่นกันไปดีกว่า ระหว่างนี้เราก็นั่งรอก่อนรอว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวไหนจะแพลนกันกับพวกพี่ๆเพื่อนๆว่าจะไปกินไหนกันดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนระหว่างที่เล่นอยู่ยังไม่ได้คุยส่วนใหญ่จะคุยตอนเล่นเสร็จนะฮะ เพราะอย่างน้อยวันนี้คือพี่วิทย์มาด้วยพี่วิทย์กับผมบ้านอยู่ใกล้กันฮะก็ตอนแรกก็กะชวนว่าคือด้วยความแบบเช้าเรายังไม่ได้กินข้าวมาแล้วเมื่อคืนเราอึนมาอย่างเต็มกราฟเลยฮะ ก็เลยกะว่าจะหาข้าวรองท้องหน่อยตอนแรกกะชวนพี่วิทย์ว่าตอนกลับด้วยกันอยู่แล้วไง ก็อย่างน้อยก็ แวะกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่กินผมก็กินอยู่แล้วไง แต่ พอดีมาถึงสนามเจอลูกพี่มาพี่จุ้ยมาเพื่อกะว่าชวนแกกินด้วยเลย อย่างนี้แหละ ซึ่งพี่วิทย์จริงๆตอนแรกที่คุยกับแกบอกแกติดธุระนะแต่ว่าถ้าแวะกินข้าวก็ได้แต่ถ้ายาวก็ไม่ไหวอะไรเงี้ย นั่นแหละที่มาที่ไปที่แพร่มอยู่เนี่ยไอ้เรื่องกินข้าวเนี่ยนะเพราะหิวแหละเรื่องของเรื่อง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกประมาณนี้ฮะ ส่วนนี้ก็บรรยากาศการเล่นบาสวันตรุษจีนวันนี้ของพวกเราชาว BANGKOK SENIor ครับ คร่าวๆคร่าวๆ เดี๋ยวเร็วๆนี้
แล้วพี่ทำหนังสือขอยังอ่ะ
ทางชมรมจะมีการจัดงานประจำปีครับซึ่งจัดทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งแผนออกมาแล้วครับกำหนดการออกมาแล้วปีนี้จะจัด
แล้วเขาแจ้งพี่ยังว่าเขาทำยังเหอะ
ที่นี่แหละ ที่โรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามนี่แหละครับแต่จะจัดในปีนี้จะจัดในวันที่ 14-15 มีนาคม
เสียหมาหมดอย่างนี้
ใช่ เพราะว่าทำเรื่องขอสนามเป็นกรณีพิเศษไว้เพราะว่าจะมีจัดงานก็คือจะเป็นธีมว่า เป็นกีฬา ประจำปีภายในอะไรอย่างเงี้ยแหละ หวามาแล้วส่วน จบเกมก็มี ขิงขังกันนิดนึงครับเล่นเกมกันหน่อยเฮฮาตามภาษาแซวเล่นหยอกล้อกันตามภาษาพี่ๆน้องๆนี่แหละเฮฮากัน ก็ สนุกดีฮะ <laughs> และเดี๋ยวเสร็จจากเนี่ยรอพี่ตีกับพี่หยัดก็ยิงกันเรียบร้อยแล้วก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งกินข้าวกันฮะจังหวะวันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับก็เลย กินข้าวนั่งเมาส์กันหน่อยดีกว่า นั่นแหละ จากก็จะกินแถวบ้านนะเอาแถวนี้แล้วกันเดี๋ยวแผ่นร้านกันฮะ ดูกันว่าเอาร้านไหนดีนี่แหละเนี่ยครับวันนี้ของบาสยามเช้าที่โรงเรียนสตรีมหาพฤฒารามกับกลุ่ม BANGKOK SENIor ครับและนี่บรรยากาศคร่าวๆวันนี้ครับผม วันนี้มันผมไม่รู้ว่าทำอะไรผมก็นั่งตัดไฮไลท์แล้วก็แจกในกลุ่มนั่นแหละก็เลยเอามาลงด้วยเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้ครับผม บาสยามเช้าวันตรุษจีน นี่เลยฮะ เดี๋ยวจะไปกินข้าววันเนี้ยคือระหว่างรอพวก พี่ๆอาบน้ำกันเนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรกันเรียบร้อยก่อนจะไปเจอกันที่ร้านส่วนตัวผมเนี่ยจะดิ่งไปก่อนเนี่ยผมกับพี่วิทย์จะดิ่งไปรอก่อน เพื่อจะไปจองโต๊ะแล้วก็มีน้องอีกคนไอ้พัน ไอ้พันในไก่เงี้ยมันก็จะแบบ เตรียมไปกินข้าวก่อนเขาเอาเรื่องของเรื่องหิวแล้วจ้าเบบีไม่มีอะไรมากเลยฮะ นัดร้านกันเรียบร้อยแล้ว รู้พิกัดกันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ท่านอื่นๆอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็จะตามมาเช่นกัน ตอนแรกนึกว่าจะประมาณแบบ 5-6 คนสบายๆ คุยไปคุยมามากันเป็น10 คนแล้วโอ้โหคึกคักทีเดียวแล้วเราก็จะมากันที่นี่เลยจ้า ภัตตาคารกวานซิวกี ตลาดน้อยครับผม นี่แหละ ร้านนี้จริงๆคือส่วนตัวผม ไม่เคยมาครับผมเพิ่งมาครั้งแรกตอนแรกก็ดูเฮ้ยเหมือนร้านข้าวหมูแดงธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวพอเดินเข้าไปดิ โอ้โหอลังการเลยฮะ นี่แหละ เพลิน บรรยากาศอย่างนี้เลยฮะ ก็เดี๋ยวจะกินข้าวนั่งเมาส์มอยกัน แล้วก็ มุกแต่พอดีว่าที่ร้านเนี่ย ดื่มไม่ได้ครับเนี่ยก็เลยว่าเบรกไปก่อนเดี๋ยวมาดื่มกันตอนดึก แล้วตอนดึกก็มาต่อกันที่นี่แล้วครับ ร้านนี้เลย เจริญราษฎร์ <laughs> ผมมากับพี่จุ้ย2 คนครับ นั่งดริงกันฮะวันฉลองวันตรุษจีนด้วยกันกับลูกพี่หน่อย นี่แหละ ตอนแรกก็ชวนหลายๆคนนะแต่ว่าหลายๆท่านเขาก็ไม่สะดวกกัน คนนี้ก็เลย จับคู่หูเป็น buddy กันกับพี่จุ้ยนี่แหละ <laughs> พี่เลิฟพี่เลิฟ ก็นั่นแหละ สุขสันต์วันตรุษจีนครับทุกท่าน ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่มีให้กันมาโดยตลอดด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ Happy New Year ครับผม